สักครู่ขอเช็คกล้องครับ สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นที่ยิงเหรียญ ชูตเตอร์ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับอ่านไม่ค่อยออก ครับ ตอนซื้อมานี่ก็จะได้เป็นกระดาษ อย่างนี้นะครับ เหมือนบนกล่องเลย บนกล่องก็จะมี เนี่ย วิธีการเล่น แล้วก็แบบประกอบอะไรต่างๆนะ เหรียญก็จะมีเหรียญสีแดง เนี่ยนะครับ กับเหรียญสีส้ม ก็จำนวนเท่ากันแหละ แล้วก็จะมีเครื่องยิง สองตัว ฟ้าเหลืองกับเหลืองฟ้าครับ <laughs> แล้วก็จะมีนี่ เป็นโกนะครับ4โก ส่วนวิธีการประกอบนะครับ ก็ เนี่ย ใส่ไปเลยครับ ใส่ได้ก็ไม่ต้องกดอะไรมากครับมันเบาๆเบาหวิวเลยสบาย เวลาถอดง่ายๆ ส่วนวิธีใส่ตัวเนี้ยไอตัวยิงเนี่ย แต่เวลาจะออก มันกดสองเนี้ยครับดันแล้วก็ดึงออก ไม่งั้นจะแข็ง โอ้ขออภัยขออภัย ถ้ากล้องไม่ชัดยังไงนี่ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่า กล้องนี่ใช้กล้องมือถือถ่ายไม่ได้ใช้กล้องอะไรถ่ายแล้วก็ ถ่ายอะไรบางทียุ่งยากนิดหน่อย ใส่สีแดงก่อนนะครับ วางโชว์นะครับ สีแดง นี่นะครับ ส่วนอีกด้านหนึงก็ อีกสีหนึ่งมีสองสีแล้วครับ สีส้มครับ นี่ครับสีส้มนะครับ ก็ เอาใส่เสร็จแล้วเราก็จะมายิงกันเลย การเข้าโกลนี่ก็จะกำหนดแต้มกันแล้วแต่ผู้เล่นนะครับ ผมจะกำหนดให้เหรียญ5แต้มกัน แต่ต้องระวังด้วยนะครับบางทีเวลาเล่นบางทีก็จะยิงไม่ออกนิดๆนะครับ ก็ต้องหาวิธีแก้ นี่ก็หมุนได้นะครับปรับองศา จริงๆมันให้ยิงชนกันนะครับ อ๋อนี่หมดไอ้นี่ไม่หมด เอาล่ะเล่นเสร็จแล้วก็จะมานับแต้มกันนะครับ สีแดงได้10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60แต้มแล้วก็5แต้ม ผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายสีแดงนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการถอดเก็บก็คือ ทำกระดานอันนี้อย่าทำนะครับ ผมทำเพื่อความรวดเร็วอะ และไม่ต้องทนดูคลิปนานๆเผื่อบางคนอยากจะรอไปดูคลิปอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่น้อยใจหรอก <laughs> ถอดเก็บ แล้วอย่างที่ผมบอกไปไอ้ตัวเนี้ย ตัวยิงเนี้ย จะกดสองตัวเนี้ยเนี่ยสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีอยู่อย่างเงี้ยให้ กดมันเนี่ยครับดันมัน ไอ้นี่ก็เช่นกันนะครับ มันจะมีฟ้าเหลืองกับเหลืองฟ้า ซึ่งก็เหมือนเหมือนกัน ปืนหรือไม่ก็ถ้าอยากเล่นเนี่ย ปืนก็ได้ครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะเขาให้เล่นเปล่าแต่ผมมันเล่นพิเรน เล่นไปในหนังครับเป็นปืนปุ้งปุ้งปุ้งอะไรเงี้ย <laughs> คงไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่ สำหรับกล่องนี้ผมซื้อมา125 บาท125 บาท แล้วก็ส่วนนี้คงต้อง มีเรื่องน่าเศร้าก็คือหมดเวลาการรีวิวไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะครับ